PCX กุญแจหายหมด
เจอกัน เอ้ยเดี๋ยวไปบ้าน ก็ ไปบ้านเรา
โอเคติดครับผม
แล้วก็กลับมา รอกลับมานี่
อ่ะลูกค้าสตาร์ทโชว์สิ อ่าให้เจ้าของรถสตาร์ทโชว์นะครับ เอ่อลองยิงดูลองลองคอมสตาร์ทดู กุญแจหายหมดบริการถึงที่หลังจากเราโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เจ้าของรถ test คันใหญ่เนาะ เออลองติดเครื่องดู ได้รีโมทดอกใหม่ละ เออวางวางไว้ไม่เป็นไร อันเก่ามันหน้าดำใช่ไหมรีโมทรีโมท โอเคได้อยู่
อืม
เออหมุนสุด ตัดได้ อ้าวลองดูหลังจากเราทำกุญแจเสร็จแล้วนะครับให้เจ้าของรถเขา test อ่านี่ติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
โอเคโอเคได้แล้ว PCX <coughs> บริการถึงที่ครับเอาขาตั้งลงโอเคได้เลย ได้ไปที่เรียบร้อยเนาะ
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ได้ละค่ะ
<coughs> ขอบคุณครับบริการถึงที่ครับผม โอเค เช็คดูของใส่รถเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
ครับเรียบร้อยไทยเป็นคลิปไปไปลงรีวิว ขอบคุณมากครับ
ค่ะ